สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามายำพามากินนั่น ยำจ้ะพี่น้องบ่กินข้าว กินยำแทนข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย คิดอยากเนาะจ้ะคิดที่จริงคิดอยากมาโดนแล้ว อืม ยำมัน ผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำใส่เห็ดไอ้นี่จ้ะพี่น้องเห็ดอีหยังก่อนเนี่ย เห็ดดอกขาวๆคือโฟมไหมเขาเอิ้นเห็ดอีหยังเหรอ เห็ดหูหนูขาวบ่ ผักกระเฉดกับกุ้งจ้ะ กุ้งลวกพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกัน ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ กุ้งตัวใหญ่อืม อืม ผักแป้นพี่น้องมันยาวแห้งยาวเป็นเป็นแขนเลย เด็ดครึ่ง ยาวแห้ง ข้างนอกหิมะลงหลายหลายอืม ลงแห้งหิมะ เทิงลม อาจจะเฮ็ดงานเกือบบ่ฮอดบ้านพี่น้อง ลมแห้ง อืมสะใจ อืม สมคิดอยากพี่น้อง อยากกินมาโดนล่ะ เครื่องบ่ครบจักเที่ย ก็เลยมื้อวันเสาร์ มีโอกาสเข้าไปในเมืองอะ เลยได้อั่น ได้เฮ็ดอันนี้ล่ะ หัวหนมขาวนี่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ ข้อยก็บ่รู้จักดอกพี่น้อง <laughs> ที่เขาเจ้าใส่เย็นตาโฟอะ อืม แซ่บ ตำพริกบ่ให้แหลกแฮง แหลกแหน่บ่แหลกแหน่ เผ็ดแฮง อืม ผักก็มีหลายผักอยู่ แต่ว่า เอามากินผักเดียว อืม ครับพี่น้อง บ่ใส่หมูสับแล้วจะใส่จาน กุ้ง อืม รีบกินถั่วดินพี่น้อง ใส่ถั่วดินนำ ถั่วลิสง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลัง กำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ได้ไหมมาใหม่พี่น้อง อืม ไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่อั่นแบบตั้งโต๊ะเนาะจ้ะแบบสั้นๆนะ เขาเจ้าสิมีไมค์มาให้พร้อม มีไฟในโต๊ะพร้อม ก็เลย อยากรู้ว่า เสียงชัดดีกว่าเก่าบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกให้เด้อจ้ะ อืม ลุยคักโลดผู้เดียว เฮ็ดเองกินเองกินผู้เดียวพร้อมเนาะพี่น้อง อืม ต้นใหญ่ ขนาดตัดเครื่องเลยเด้อเนี่ย ยาวแฮง ยาวเป็นแขน ได้กระเทียมดองมากก็เลย เฮ็ดยำ ไฟแกงแห้งคือใดดอก เบิ่งสีอั่นยำในฐานในกล่อง เป็นขาวขาว อืม บ่แดงก็อยู่ข้างนอก จำน้ำยำ อืม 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 ครับ เอฟ ซี มีเลขตัวใดดีแน่เนาะบอกยายโดนัทนำเลยเด้อ ว่าบางหันถือกินพี่น้อง เดือนก่อนนี่ถือทั้งสองงวด ถือข้างบนข้างล่างพร้อม งวดบางหันถือกิน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เกินแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง จังใดก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้ะเสียงดีบ่เสียงดังดีบ่ <coughs> สิได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะไว้พ้อกันใหม่จ้าอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสวัสดีจ้า